สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา แนะนำนะครับวิธีการเซต Turtle Mode อ่ะเรามาดูกันเลยครับ ก่อนอื่นที่วิทยุของเรานะครับ เราก็มาเซต สวิตช์ของเราก่อนว่าเราจะใช้สวิตช์ไหนแล้วก็ช่องไหนนะครับสำหรับ เอาไว้เป็นสวิตช์ Turtle Mode นะครับอของผมจะใช้สวิตช์อันนี้นะครับ ซึ่งมันจะเป็นเท่ากับช่องสิบอ่ะโอเค เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันเลยครับ ปึ๊บ อ่าอันนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ก็คือตรง ช่องสิบตรงนี้ผมเซตสวิตช์ G นะครับ เป็นสำหรับช่องสัญญาณ Turtle Mode ถ้าของเพื่อนๆใช้ Spektrum หรือใช้อ่า Taranis อะไรต่างๆ ก็เซตช่องของตัวเองนะครับ ว่าจะใช้สวิตช์อันไหน แล้วก็ช่องไหนนะครับ สำหรับเอาไว้ปรับเป็นโหมดของ Turtle Mode อ่ะโอเค นี้ ผมก็ตั้งเรียบร้อยแล้ว อ่ะต่อไปเราก็ไปเซตค่าต่อใน Betaflight เราก็มาเซตค่าใน Betaflight นะครับ แล้วก็ Connect เข้าไปใน Betaflight เสร็จแล้วไปเลือกที่ Config นะครับ ตรง Arming นะครับ เราก็ปรับตรง Angle ให้มันเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา นะครับ เสร็จแล้วก็กด Save and Reboot แล้วก็ Connect เข้าไปใหม่ แล้วเราก็มาเซตต่อที่โหมด นะครับ เราก็มาเซตที่ flip over after crash หรือว่า โหมดเต่านะครับ turtle mode อ่ะเดี๋ยวผมลบออกก่อนก็ได้ อ่ะเราก็กดที่ add range นะครับ แล้วก็ ปรับไปสุดเลย นะครับ แล้วเราก็เลือกช่องนะครับตะกี้ผมตั้งไว้ที่ช่องสิบ มันก็จะเท่ากับ aux หก อ่ะเราก็มาเลือกที่ aux หก แล้วก็กด save อ่ะ เรียบร้อย ก็ลองมา test ดูนะครับ ของผมตั้งไว้ที่สวิตช์ G ตัวนี้ อ่ะก็ลองเปิด อ่ะ นี้ก็คือได้ละนะครับ โอเค แล้วถ้าเกิดเราต้องการจะเปิด osd นะครับ เราก็มาเซตที่ osd ให้ให้รู้ว่าเวลาเรา สับสวิตช์เป็น Turtle Mode เนี่ย ให้มันขึ้นที่หน้าจอ ด้วย แล้วก็มาติ๊กตรงนี้นะครับ อ่า flip after crash นะครับ มันเดี๋ยวมันก็จะขึ้นนะครับ เวลาเราเปิดสวิตช์มันก็จะขึ้นเป็นโหมด A flip after crash นะครับ โอเค กด save อ่าแค่นี้เอง เรียบร้อยเราก็ออก เดี๋ยวเราไป test กันต่อเลยครับ ตอนนี้เราก็จะมา test การใช้ โหมดเต่ากันนะครับ เวลาเครื่องเราตกแล้วมันพลิกคว่ำนะครับ ก่อนอื่น เราก็ สับสวิตช์นะครับ
Engine on.
สมมุติว่าเดิมเนี่ย เรา arm อยู่ใช่ไหมครับ เราก็สับสวิตช์ปิดมันก่อน อ่าแล้วเราก็เปิดสวิตช์โหมดเต่าของเรา อ่าเสร็จแล้วก็ arm อีกครั้งหนึ่ง
Engine on.
แล้วก็ ปรับไปทางขวา อ่าแค่นี้เองนะครับ แล้วก็
Engine off.
ปิดสวิตช์ arm อ่าแล้วก็ปิดสวิตช์โหมดเต่าแค่นี้นะครับ วิธีใช้
Engine on.
อ่าลองดูอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่าก็คือเราปิดสวิตช์ arm ก่อน
Engine off.
นะครับ แล้วก็ เปิดสวิตช์โหมดเต่า แล้วก็ arm
Engine on.
อ่าแล้วก็ดัน นะครับ ด้านขวามือ แค่นี้เองนะครับ แล้วก็ปิดสวิตช์
Engine off.
อ่า แล้วก็ปิดสวิตช์โหมดเต่านะครับ แล้วเราก็ arm แล้วก็บินได้ตามปกตินะครับ อันนี้คือวิธีการใช้โหมดเต่า เวลาใช้โหมดเต่านะครับ สวิตช์ด้านซ้ายหรือว่า throttle เนี่ยเราไม่ต้องใช้เลยนะครับ ใช้แต่ข้างขวาข้างเดียวนะครับ จะดันไปข้างหน้าให้มัน flip ข้างหน้า หรือ flip กลับมาด้านหลังก็ได้ หรือสวิตช์ให้มัน flip ไปซ้ายไปขวาได้หมดนะครับ ก็คือใช้แต่ ข้าง ขวาอย่างเดียวนะครับ ข้างซ้ายไม่ต้องใช้ โอเค มันก็มีประโยชน์นะครับ เวลาเครื่องเราไปตกอยู่ไกลๆ แล้วมันพลิกคว่ำอยู่เนี่ย อ่า เราก็ไม่ต้องเดินไปเก็บ เราสามารถที่จะ flip แล้วก็บินต่อได้เลย หรือบางทีมันไปติดอยู่บนต้นไม้นะครับ เราก็สามารถที่จะ flip มันเพื่อให้มันหลุดออกจากกิ่งไม้แล้วก็บินออกมาได้นะครับ ก็ถือว่ามีประโยชน์ครับ วันนี้ก็มาแนะนำเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ ให้กับเพื่อนๆ เอาไว้อ่าไปใช้กันนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
Audio Jungle.